การปรับเปลี่ยนความคิด คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดของการสร้างความมั่งคั่งอย่างแท้จริง เพราะมันคือพิมพ์เขียวที่กำหนดการกระทำและผลลัพธ์ทั้งหมดในชีวิตเรา นี่คือเรื่องราวและรายละเอียดแบบเจาะลึกของแนวคิด เลิกคิดแบบนี้รับรองรวย ที่จะพาคุณไปสำรวจกับดักทางความคิดที่ฉุดรั้งผู้คนส่วนใหญ่ไว้ และวิธีสร้าง mindset เศรษฐีขึ้นมาใหม่ทีละขั้นตอน สงครามที่แท้จริงเกิดขึ้นในสมองของคุณ หลายคนเชื่อว่า ความรวยเกิดจากโชคชะตา ต้นทุน การศึกษา หรือการทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ สิ่งเหล่านี้มีส่วน แต่ไม่ใช่แก่นแท้ แก่นแท้ของความมั่งคั่งและความยากจน อยู่ที่สนามรบภายใน หรือความคิดของเรานั่นเอง คนสองคนได้รับโอกาสเดียวกันเป๊ะๆ แต่คนหนึ่งมองเห็นความเป็นไปได้ ในขณะที่อีกคนเห็นแต่ความเสี่ยงและอุปสรรค ผลลัพธ์ทางการเงินของทั้งสองจึงแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว การเดินทางสู่ความมั่งคั่ง ไม่ใช่การเปลี่ยนงานหรือหาเงินเพิ่มเป็นอันดับแรก แต่คือการปฏิวัติความคิดของคุณเสียก่อน นี่คือ แปด กับดักความคิดที่ต้องเลิกให้เด็ดขาด ถ้าอยากมีชีวิตที่ร่ำรวย และมีอิสรภาพอย่างแท้จริง กับดักความคิดที่ต้องเลิก The Poverty Mindset Traps กับดักที่หนึ่งฉันไม่เก่งพอ ฉันทำไม่ได้ เราไม่มีต้นทุน The Imposter Syndrome and Scarcity Trap ความคิดแบบเก่า เรื่องแบบนี้ต้องเป็นคนเรียนเก่งๆ เท่านั้นถึงจะทำได้ เรามันแค่พนักงานธรรมดา จะไปสร้างธุรกิจอะไรได้ อยากลงทุนนะ แต่ไม่มีเงินทุนก้อนใหญ่เหมือนคนอื่นเขา คนนั้นเขารวยเพราะพ่อแม่มีให้ แต่เราเริ่มจากศูนย์คงไม่มีทางตามทัน ความจริงที่ฉุดรั้ง ความคิดนี้คือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด มันฆ่าความฝันของคุณตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มลงมือทำ มันทำให้คุณปฏิเสธโอกาสดีๆ ที่เข้ามาโดยอัตโนมัติ เพราะเชื่อลึกๆว่าตัวเองไม่คู่ควร หรือไม่มีศักยภาพพอ คุณจะมองเห็นแต่ข้อจำกัดของตัวเอง แทนที่จะมองเห็นความเป็นไปได้ วิธีคิดแบบเศรษฐี ฉันเรียนรู้ได้ทุกอย่าง เศรษฐีส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดมาพร้อมความรู้ทั้งหมด แต่เพราะเขามีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning ไม่รู้เรื่องหุ้นก็ไปอ่านหนังสือ ลงคอร์ส ฟังพอดแคสต์ ไม่เก่งการตลาดก็ไปศึกษาจากคนที่ทำสำเร็จ ทุกคนเริ่มจากจุดเล็กๆ Apple เริ่มต้นในโรงรถ Facebook เริ่มต้นในหอพักมหาวิทยาลัย ต้นทุนที่สำคัญไม่ใช่เงิน แต่คือความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าที่จะเริ่ม เปลี่ยนคำถาม จากฉันจะหาเงินมาจากไหน เป็นฉันจะสร้างคุณค่าอะไรเพื่อให้ได้เงินมา การเปลี่ยนคำถามจะเปลี่ยนโฟกัสจากการขาดแคลนไปสู่การสร้างสรรค์ทันที ตัวอย่าง นายกและนายขอเป็นโปรแกรมเมอร์ในบริษัทเดียวกัน บริษัทเปิดโอกาสให้เสนอโปรเจกต์ใหม่ นายกคิดแบบเก่า ไอเดียเราคงไม่ดีหรอก หัวหน้าคงไม่ชอบ เดี๋ยวโดนหัวเราะเยาะเปล่าๆ ให้คนเก่งๆเขาทำไปดีกว่า ผลลัพธ์ไม่ทำอะไรเลย และยังอยู่ที่เดิม นายขอคิดแบบเศรษฐี น่าสนใจมาก ไอเดียเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ลองร่างแผนไปเสนอดูดีกว่า อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ว่าผู้บริหารเขาคิดยังไง ผลลัพธ์ได้รับ feedback ได้พัฒนาไอเดีย และอาจได้เป็นผู้นำโปรเจกต์ในที่สุด กับดักที่ สอง เงินคือสิ่งชั่วร้าย คนรวยคือคนโลภ The money is evil trap ความคิดแบบเก่า เงินทองเป็นของนอกกาย ไม่สำคัญเท่าความสุข แล้วใช้ประโยคนี้เป็นข้ออ้างที่จะไม่พัฒนาการเงิน พวกคนรวยต้องโกงมาแน่ ๆ ถึงได้มีเงินเยอะขนาดนั้น ไม่อยากรวยมากหรอก เดี๋ยวไม่มีความสุข กลัวคนมาขอยืมเงิน ความจริงที่ฉุดรั้ง เมื่อคุณมีความเชื่อเชิงลบกับเงินหรือคนรวย จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานเพื่อผลักไสเงินออกไปจากชีวิตโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะใครล่ะจะอยากเป็นคนชั่วหรือคนเลวในสายตาตัวเอง คุณจะหลีกเลี่ยงการขึ้นเงินเดือน การลงทุน หรือโอกาสทำธุรกิจ เพราะลึกๆแล้วคุณรังเกียจสิ่งที่คุณอยากได้ วิธีคิดแบบเศรษฐี Rich Mindset เงินคือเครื่องมือขยายความเป็นไปได้ เงินไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลัง เงินทำให้คุณมีทางเลือกมากขึ้น เลือกการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดให้พ่อแม่ได้ เลือกส่งลูกเรียนโรงเรียนที่ดีได้ และที่สำคัญคือ สามารถใช้เงินช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมได้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น ความมั่งคั่งคือผลลัพธ์ของการสร้างคุณค่า คนที่ร่ำรวยอย่างยั่งยืนและสุจริต คือคนที่สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนจำนวนมากได้ ยิ่งคุณแก้ปัญหาได้ใหญ่และกว้างเท่าไหร่ ผลตอบแทนเงินก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มองเงินเป็นคะแนนของการสร้างคุณค่า ชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น แทนที่จะอิจฉาหรือดูถูกคนรวย ให้ศึกษาว่าเขาทำได้อย่างไร เขาสร้างธุรกิจแบบไหน เขามีวินัยอะไร เปลี่ยนความริษยาให้เป็นแรงบันดาลใจ กับดักที่ สี่ ทำงานหนักเพื่อเงิน The Trade Time for Money Trap ความคิดแบบเก่า อยากรวยต้องทำงานหนักๆ ทำโอทีเยอะๆ รายได้ของเราขึ้นอยู่กับชั่วโมงที่เราทำงาน เกษียณแล้วค่อยสบาย ตอนนี้ต้องทนทำงานไปก่อน ความจริงที่ฉุดรั้ง กับดักนี้คือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในสนามแข่งหนู Rat Race ไปตลอดชีวิต เพราะเวลาของมนุษย์มีจำกัดแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ต่อให้คุณทำงานหนักแค่ไหน รายได้ของคุณก็มีเพดานจำกัดอยู่ดี และเมื่อไหร่ที่คุณหยุดทำงาน รายได้ของคุณก็จะหยุดไปด้วย วิธีคิดแบบเศรษฐี Rich Mindset ให้เงินทำงานหนักเพื่อเรา Let money work for you นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่เขาใช้เวลาในช่วงแรกทำงานเพื่อสร้างสินทรัพย์ แล้วจากนั้นให้สินทรัพย์เหล่านั้นผลิตเงินให้เขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ในยามหลับ สินทรัพย์คืออะไร คือ คือทุกสิ่งที่สามารถสร้างกระแสเงินสดเข้ากระเป๋าคุณได้ เช่น หุ้นปันผล อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ธุรกิจที่มีระบบทำงานเองได้ ลิขสิทธิ์หนังสือเพลง ช่อง YouTube ที่มีรายได้จากโฆษณาอีกหลายตัว เปลี่ยนโฟกัส จากการมองหาเงินเดือนที่สูงขึ้น ไปสู่การมองหาวิธีสร้างหรือซื้อสินทรัพย์เพิ่ม ทุกๆเดือน คุณอาจจะยังต้องทำงานประจำ แต่เงินที่ได้มาส่วนหนึ่งต้องถูกจัดสรรไปจ้างเงินให้ออกไปทำงานให้คุณ กับดักที่ สี่ กลัวความล้มเหลว กลัวความเสี่ยง The fear of failure and risk aversion trap ความคิดแบบเก่า ไม่อยากลงทุนเลย กลัวเงินต้นหาย เอาเงินฝากธนาคารปลอดภัยที่สุด อยากทำธุรกิจนั้นนะ แต่กลัวเจ๊ง กลัวเสียเงิน กลัวเสียหน้า รอให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วค่อยทำ ความจริงที่ฉุดรั้ง โลกนี้ไม่มีอะไรที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์การเอาเงินฝากธนาคารก็มีความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่ทำให้มูลค่าเงินของคุณลดลงทุกปี การไม่ทำอะไรเลยคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เพราะคุณกำลังการันตีว่าชีวิตคุณจะไม่มีวันดีขึ้นกว่าเดิม ความกลัวทำให้คุณอยู่ใน comfort zone ที่ค่อยๆ เล็กลงและอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ วิธีคิดแบบเศรษฐี Rich Mindset ความล้มเหลวคือข้อมูลและบทเรียน คนรวยไม่กลัวความล้มเหลว แต่พวกเขาล้มเหลวเร็ว บ่อย และในสเกลเล็กๆ เพื่อเก็บข้อมูลมาปรับปรุงให้ดีขึ้น การลงทุนผิดพลาดครั้งแรกคือค่าเล่าเรียนที่ดีที่สุด การทำธุรกิจแล้วไม่สำเร็จ คือการบ้านที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดมากขึ้น บริหารความเสี่ยงไม่ใช่หลีกเลี่ยงความเสี่ยง พวกเขาไม่เทหมดหน้าตัก แต่จะศึกษาข้อมูลอย่างดี กระจายความเสี่ยง และลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ คำนวณความเสี่ยงของการไม่ลงมือทำ ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ทำสิ่งนี้ในอีก ห้า ปีข้างหน้า ชีวิตฉันจะเป็นอย่างไร บ่อยครั้งที่คำตอบน่ากลัวกว่าความเสี่ยงของการลงมือทำเสียอีก กับดักที่ สี่ กลัวความล้มเหลว กลัวความเสี่ยง The fear of failure and risk aversion trap ความคิดแบบเก่า ไม่อยากลงทุนเลย กลัวเงินต้นหาย เอาเงินฝากธนาคารปลอดภัยที่สุด อยากทำธุรกิจนั้นนะ แต่กลัวเจ๊ง กลัวเสียเงิน กลัวเสียหน้า รอให้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วค่อยทำ ความจริงที่ฉุดรั้ง โลกนี้ไม่มีอะไรที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์การเอาเงินฝากธนาคารก็มีความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ ที่ทำให้มูลค่าเงินของคุณลดลงทุกปี การไม่ทำอะไรเลยคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เพราะคุณกำลังการันตีว่าชีวิตคุณจะไม่มีวันดีขึ้นกว่าเดิม ความกลัวทำให้คุณอยู่ใน comfort zone ที่ค่อยๆเล็กลงและอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ วิธีคิดแบบเศรษฐี Rich Mindset ความล้มเหลวคือข้อมูลและบทเรียน Failure is feedback คนรวยไม่กลัวความล้มเหลว แต่พวกเขาล้มเหลวเร็ว บ่อย และในสเกลเล็กๆ เพื่อเก็บข้อมูลมาปรับปรุงให้ดีขึ้น การลงทุนผิดพลาดครั้งแรกคือค่าเล่าเรียนที่ดีที่สุด การทำธุรกิจแล้วไม่สำเร็จ คือการบ้านที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดมากขึ้น บริหารความเสี่ยงไม่ใช่หลีกเลี่ยงความเสี่ยง พวกเขาไม่เทหมดหน้าตัก แต่จะศึกษาข้อมูลอย่างดี กระจายความเสี่ยง diversification และลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ คำนวณความเสี่ยงของการไม่ลงมือทำ cost of inaction ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ทำสิ่งนี้ในอีก ห้า ปีข้างหน้า ชีวิตฉันจะเป็นอย่างไร บ่อยครั้งที่คำตอบน่ากลัวกว่าความเสี่ยงของการลงมือทำเสียอีก ภาคปฏิบัติ วิธีรีโปรแกรมสมองสู่ความมั่งคั่ง การรู้ว่าต้องเลิกคิดแบบไหนยังไม่พอ คุณต้องมีกระบวนการในการสร้างความคิดใหม่ขึ้นมาทดแทน หนึ่ง. จับให้ได้ไล่ให้ทัน awareness ทุกครั้งที่ความคิดลบๆ ข้างต้นผุดขึ้นมาในหัว ให้หยุดแล้วพูดกับตัวเองว่า อ๋อ นี่ไง กับดักความคิดแบบเก่าโผล่มาอีกแล้ว แค่การรู้ทันก็คือชัยชนะก้าวแรกแล้ว สอง. ท้าทายและปรับมุมมอง ความคิดเก่า ฉันทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ท้าทาย จริงเหรอ มีใครบ้างที่เคยทำได้ เขาทำได้อย่างไร ปรับมุมมอง ฉันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่ฉันสามารถเรียนรู้และหาวิธีที่จะทำมันให้ได้ ความคิดเก่า ลงทุนไปก็เสี่ยง ปรับมุมมอง การไม่ลงทุนเลยเสี่ยงกว่าในระยะยาว ฉันจะศึกษาเพื่อลงทุนอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร ภาคปฏิบัติ วิธีรีโปรแกรมสมองสู่ความมั่งคั่ง การรู้ว่าต้องเลิกคิดแบบไหนยังไม่พอ คุณต้องมีกระบวนการในการสร้างความคิดใหม่ขึ้นมาทดแทน หนึ่ง. จับให้ได้ไล่ให้ทัน awareness ทุกครั้งที่ความคิดลบๆ ข้างต้นผุดขึ้นมาในหัว ให้หยุด แล้วพูดกับตัวเองว่า อ๋อ นี่ไง กับดักความคิดแบบเก่าโผล่มาอีกแล้ว แค่การรู้ทันก็คือชัยชนะก้าวแรกแล้ว สอง. ท้าทายและปรับมุมมอง ความคิดเก่า ฉันทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ท้าทาย จริงเหรอ มีใครบ้างที่เคยทำได้ เขาทำได้อย่างไร ปรับมุมมอง ฉันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่ฉันสามารถเรียนรู้และหาวิธีที่จะทำมันให้ได้ ความคิดเก่า ลงทุนไปก็เสี่ยง ปรับมุมมอง การไม่ลงทุนเลยเสี่ยงกว่าในระยะยาว ฉันจะศึกษาเพื่อลงทุนอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร ภาคปฏิบัติ วิธีรีโปรแกรมสมองสู่ความมั่งคั่ง สาม ลงมือทำ สร้างหลักฐานใหม่ สมองจะยังไม่เชื่อความคิดใหม่ของคุณ จนกว่าคุณจะมีหลักฐานมายืนยัน อยากพิสูจน์ว่าตัวเองเรียนรู้ได้ ให้ลงคอร์สออนไลน์สั้นๆ สักคอร์ส แล้วเรียนให้จบ อยากพิสูจน์ว่าเงินทำงานได้ ให้ลองซื้อกองทุนรวมหรือหุ้นปันผล ด้วยเงินจำนวนน้อยๆ หลักร้อย หลักพัน แล้วดูเงินปันผลก้อนแรกที่เข้ามา แม้มันจะเล็กน้อย แต่มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สมองคุณต้องการ เริ่มจากชัยชนะเล็กๆ ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ จะค่อยๆ ทลายกำแพงความเชื่อเก่าๆ ลง สี่ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ผู้คนใช้เวลากับคนที่คิดบวก คนที่พูดถึงโอกาสและความเป็นไปได้ให้มากขึ้น และลดเวลาจากคนที่ชอบบน่น ตัดพ้อหรือพูดแต่เรื่องลบๆ ข้อมูลที่เสพ เลิกเสพข่าวหรือดราม่าที่บั่นทอนกำลังใจ เปลี่ยนไปอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง ฟังพอดแคสต์การเงินการลงทุน ดูสารคดีชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด และคือค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่คุณเสพเข้าไปทุกวัน อ่านน้ำเสียงดังฟังชัดถ้อยชัดคำ บทสรุป ความรวยไม่ใช่เส้นชัย แต่คือการเดินทางของการเติบโต การเลิกคิดแบบเก่า และสร้างความคิดแบบเศรษฐี ไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการฝึกฝนตลอดชีวิต มันคือการเปลี่ยนจากคนที่รอให้โชคชะตามาเคาะประตู ไปเป็นคนที่ลุกขึ้นมาสร้างประตูและโอกาสด้วยตัวเอง ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คืออิสรภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณออกแบบ คือความสามารถที่จะดูแลคนที่คุณรักได้อย่างดีที่สุด และคือพลังที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับโลกใบนี้ได้ วันนี้สงครามในหัวของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว เลือกข้างให้ดี เพราะชัยชนะในสมรภูมินี้จะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตการเงินของคุณนับจากนี้ไปตลอดกาล เริ่มต้นด้วยการเลิกคิดในสิ่งที่ฉุดรั้ง และเริ่มเชื่อในสิ่งที่จะผลักดันคุณไปข้างหน้า แล้วคุณจะพบว่าความร่ำรวยนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้มากนัก หากชื่นชอบพอดแคสต์นี้ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ